พระเดชพระคุณพระเทพปฏิภาณวาที หรือท่านเจ้าคุณพิพิธ เจ้าคณะเขตดุสิตได้กล่าวไว้ว่าการบวชมี สิบสี่ แบบคือ หนึ่ง บวชเพื่อมีอยู่มีกิน สอง บวชเพราะสิ้นคนพึ่งพา สาม บวชเพื่อรักษาโรค สี่ บวชแก้โชคลาง ห้า บวชล้างอัปรี หก บวชหนีคดีอาญา เจ็ด บวชปิดตาบิดามารดาก่อนตาย แปด บวชให้พ่อแม่เกาะชายผ้าเหลือง เก้า บวชเปลื้องคำบนบาน สิบ บวชในฐานลูกหลานกตัญญู สิบเอ็ด บวชอยากรู้เรียนรู้ธรรมะ สิบสอง บวชเพื่อละกิเลส สิบสาม บวชเพื่อเข้าเขตพระนิพพาน สิบสี่ บวชเพื่อประจานตนเอง